สวัสดีค่ะ ร้านสายสุนีย์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะคะ อยู่หนองเสือคลอง10ธัญบุรีปทุมธานีนะคะ วันนี้เราจะมา ถ่ายวิดีโอชุดรับแขกไม้สักแกะสลัก ช้าง เบาะหลุย ไม้สักลายสวยๆเลยค่ะ ชุด8ชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้เบาะนะคะเบาะก็สภาพค่อนข้างใหม่นะคะ ลายไม้สักสวยๆเลยนะคะ8ชิ้นนะคะ สวยๆเลยใครสนใจมาดูสินค้าหน้าร้านได้เลยนะคะ สภาพใหม่นะคะ สวยมากค่ะ ลายไม้สักที่แขนสวยๆทุกตัวเลยนะคะ แกะสลักช้างชุด8ชิ้นใหญ่ ชุดรับแขกหลุย แกะสลักช้างอยู่หนองเสือคลอง10ธัญบุรีปทุมธานี มีบริการส่งทั่วไทยพร้อมเก็บเงินปลายทาง รับรองสินค้าตรงปกทุกชิ้น สภาพสวยสมบูรณ์ มีกระจกครบนะคะเรายังไม่ได้ใส่กระจกเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปไม่ชัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยยังไม่มีเจ้าของนะคะใครสนใจมาดูสินค้าหน้าร้านได้เลยค่ะด้านข้างก็แกะช้างนะคะด้านในก็แกะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยทั้งชุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ